สวัสดีครับทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคย ช่วงนี้ข่าวข่าวต่างๆนั้นก็โฟกัสไปที่เรื่องของสงครามระหว่างรัสเซียและก็ยูเครน ไม่ว่าจะมองไปทางมุมใดของโลก ตอนนี้สายตาทุกคู่ก็จับจ้องไปที่สงครามระหว่างรัสเซียและก็ยูเครน เพราะว่าสร้างผลกระทบเป็นวงกว้างให้กับโลกของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาน้ำมัน ราคาข้าวของต่างๆ สินค้าต่างๆ รวมถึงภาวะเศรษฐกิจต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะของสงครามระหว่างสองประเทศนี้ ในวันนี้ถ้าหากใครที่ได้ได้ติดตามเรื่องของข่าว เรื่องของราคาสินค้าทางการเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าว ข้าวในประเทศไทยมีราคาที่ปรับตัวสูงขึ้น จากเมื่อก่อนหน้านี้ที่ยังไม่เกิดสงคราม ราคาตันละประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาท ในวันนี้มีรายงานข่าวว่า ข้าวมีราคาปรับเพิ่มขึ้นไปเป็นตันละ หนึ่งหมื่น บาท จะเห็นนะครับว่าสงครามผ่านมาไม่กี่สิบวัน ทำให้ราคาสินค้าต่างๆทั่วโลกมีราคาพุ่งขึ้นสูงอย่างมาก เพราะว่ารัสเซียและก็ยูเครนนั้นถือว่าเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวและก็สินค้าต่างๆทางการเกษตร รวมถึงทรัพยากรต่างๆทางด้านพลังงาน ทำให้ทั่วโลกนั้นเกิดภาวะการขาดแคลน การนำเข้าสินค้าต่างๆ นำเข้ามาได้ยากและก็มีปริมาณที่น้อยลง เนื่องจากมีการสู้รบกัน สินค้าทางการเกษตรต่างๆ ที่นำเข้าจากต่างประเทศ มีราคาปรับตัวขึ้นสูงมาก บางรายการก็ขึ้นไป ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้มีการนำเอาวัตถุดิบภายในประเทศ มาใช้ในการผลิตสินค้าต่างๆแทน ก็เลยกลายเป็นว่าสินค้าทางการเกษตรภายในประเทศ มีราคาที่ค่อยๆปรับตัวสูงขึ้น จากผลกระทบจากภัยสงคราม เราจะเห็นนะครับว่าสงครามที่ต่างประเทศนั้นไม่มีไม่เพียงสร้างความเสียหายให้กับประเทศนั้นๆนะครับ แต่ว่าแม้แต่ประเทศไทยของเราเองก็เริ่มได้รับผลกระทบ จาก เหตุการณ์ที่เล่ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็พอจะเห็นภาพนะครับว่า เรื่องของราคาสินค้าทางการเกษตรต่างๆ เริ่มจะมีการปรับตัวปรับราคาสูงขึ้น ตามความต้องการของตลาดและก็การขาดแคลนจากสินค้าต่างๆที่นำเข้ามาไม่ได้ จึงมีการปรับเปลี่ยนประยุกต์ใช้สินค้าภายในประเทศทำให้ราคาสินค้าทางการเกษตรในประเทศไทย ที่มีราคาตกต่ำในช่วงก่อนหน้านี้ เริ่มมีราคาที่แพงมากยิ่งขึ้น และ แน่นอนว่าถ้าหากสงครามยังมีความยืดเยื้อเหมือนเช่นในตอนนี้ และหากมีหลายๆคู่หรือหลายๆประเทศเริ่มมีการรบพุ่งกันมากยิ่งขึ้น สินค้าต่างๆราคาสินค้าต่างๆที่นำเข้าจากต่างประเทศ ก็จะมีราคาแพงมากยิ่งขึ้นรวมทั้งขาดแคลน นั่นก็หมายความว่าประเทศไทยของเราที่ผลิตสินค้าทางการเกษตรในตอนนี้ สินค้าทางการเกษตรต่างๆ ก็จะถูกนำมาใช้หรือว่าถูกสั่งซื้อจากประเทศอื่นๆเพื่อนำไปทดแทนสินค้าที่หาได้ยาก ดังนั้นในอนาคตสินค้าทางการเกษตรต่างๆจะมีราคาแพงมากถ้าหากสงครามยังมีการยืดเยื้อหรือว่ามีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น รวมถึงทาง ยู เอ็น ก็ได้ออกมาพูดเปรยๆนะครับว่า สงครามนิวเคลียร์ที่เราคิดว่า จะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นในโลกนี้ ในตอนนี้เริ่มเกิดเค้าลางของมหาสงครามนิวเคลียร์เกิดขึ้น สิ่งที่เราคิดว่าไม่อาจเป็นไปได้ในตอนนี้ อาจจะเป็นไปได้ในอนาคตอันใกล้นี้ นี่เองเป็นเสียงสะท้อนจาก ยู เอ็น ว่าหากมีการสู้รบยืดเยื้อในตอนนี้และขยายวงออกไปเรื่อยๆเป็นสงครามทางการค้าสงครามอาวุธความสัมพันธ์ของประเทศต่างๆเริ่มมีการลดทอนลง โดยตอนนี้ซาอุดิอาระเบียก็มีการประกาศนะครับว่า จะมีการซื้อขายน้ำมันเป็นเงินหยวน นั่นก็หมายความว่าเรื่องของผลกระทบระหว่างประเทศมหาอำนาจจะมีวงกว้างมากยิ่งขึ้น สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เมื่อเกิดสงครามใหญ่ที่ต่างประเทศเกิดขึ้น สงครามได้สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนทั่วโลกเพราะทุกคนนั้นทราบดีนะครับว่า ถ้าหากสงครามขยายวงกว้าง นั่นก็หมายความว่าโอกาสที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามมีความเป็นไปได้ และทุกคนก็ทราบดีว่า ถ้าหากเกิดสงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้น นั่นก็หมายความว่า มหาสงครามนิวเคลียร์จะเกิดขึ้น รัสเซียเองก็ได้เตือนอยู่บ่อยๆนะครับ เรื่องของขีปนาวุธและก็อานุภาพของอาวุธของรัสเซีย อาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียนั้น สามารถยิงไปถึงลอนดอนได้ภายใน ห้า นาที ห้า นาที สงครามอาวุธนิวเคลียร์ สามารถทำให้มีผู้คนล้มตายได้หลายล้านคนภายในแค่ ห้า นาที ดังนั้นถ้าหากเกิดสงครามนิวเคลียร์ระหว่างกันจริงๆ เหล่านั้นก็ไม่อาจจินตนาการได้นะครับว่าจะมีความน่าสะพรึงกลัวขนาดไหน เพราะรังสีกัมมันตภาพรังสีต่างๆ จะแผดเผาทุกสิ่ง รวมถึงร่างกายของมนุษย์เราเอง ก็ไม่อาจทนทานได้กับรังสีกัมมันตภาพรังสีต่างๆ ซึ่งมีความน่ากลัวและก็อันตรายมาก ถ้าหากเกิดสงครามนิวเคลียร์เกิดขึ้นจริง ไม่เพียงชีวิตและทรัพย์สินจะถูกทำลาย การเกษตรต่างๆ การเพาะปลูกต่างๆ พื้นที่ดินโดยรอบที่มีกัมมันตภาพรังสี ก็ไม่อาจสามารถนำมาเพาะปลูก ความอดอยากหิวโหยต่างๆ ก็จะเกิดขึ้นตามมา ทีนี้พอเราได้พูดถึงเรื่องของมหาสงครามนิวเคลียร์ หรือว่าสงครามโลกครั้งที่สาม อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดถึงก็คือเรื่องของมหาภัยพิบัติครั้งร้ายแรงของโลก หรือว่าสัญญาณเตือน เจ็ดเจ็ดเจ็ด นั่นเอง ทั้งสองเหตุการณ์นี้นะครับ ก็จะพบว่าจะมีระยะเวลาหรือว่าเกิดขึ้นไล่เลี่ยกัน หรืออาจจะเกิดพร้อมๆกันก็เป็นได้ ถ้าหากเราพูดถึงมหาสงครามนิวเคลียร์ และก็เรื่องของมหาภัยพิบัติครั้งร้ายแรงของโลก หากเปรียบเทียบสองเรื่องนี้ก็จะพบว่าร้อยละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าสงครามโลกครั้งที่สามจะเกิดขึ้นได้ เพราะสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ก็เกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นสงครามโลกครั้งที่สามจึงมีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดขึ้นอีกครั้ง แต่ว่าเรื่องของมหาภัยพิบัติครั้งร้ายแรงของโลก หรือว่าสัญญาณเตือน เจ็ดเจ็ดเจ็ด นั้น ก็จะมีคนเชื่อเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งร้ายแรงของโลกแบบนี้เคยเกิดขึ้นเมื่อตอนยุคไดโนเสาร์ ซึ่งในตอนนั้นก็มีอุกกาบาตยักษ์พุ่งชนโลก จนทำให้ไดโนเสาร์นั้นสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ แต่ว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ผ่านมาเป็นล้านปี เป็นล้านปีที่ผ่านมาได้เกิดเหตุการณ์ครั้งร้ายแรงของโลกในยุคไดโนเสาร์จนทำให้เกิดความหายนะครั้งร้ายแรงของโลก พอผ่านมาเป็นล้านปี ความร้ายแรงของลักษณะภัยพิบัติอย่างนั้นก็ยังไม่มีเกิดขึ้นในโลกมนุษย์นี้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเมื่อเทียบกับยุคไดโนเสาร์ ความร้ายแรงของภัยพิบัติลักษณะนั้นก็ยังไม่มีเกิดขึ้นอีก เพียงแต่ว่ามีเกิดขึ้นมากมาย แต่ยังรุนแรงมากไม่เท่ายุคไดโนเสาร์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งในปีนั้นก็ได้เกิดเหตุการณ์ภัยร้ายแรงครั้งร้ายแรงของโลกเกิดขึ้น นั่นก็คือเกิดสึนามิเกิดขึ้นหลายพื้นที่ของโลก ทำให้มีจำนวนผู้คนล้มตายลงจำนวนมาก ดังนั้นถ้าหากเรานั้นจะเปรียบเทียบมหาสงครามนิวเคลียร์หรือว่าสงครามโลกครั้งที่สามกับมหาภัยพิบัติครั้งร้ายแรงของโลกหรือว่าสัญญาณเตือน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ผู้คนร้อยละเก้าสิบเก้าก็เชื่อเรื่องของสงครามมากกว่าเรื่องของมหาภัยพิบัตินั่นเอง เพราะว่าเหตุการณ์เรื่องของภัยธรรมชาติต่างๆที่ผ่านมาเกือบล้านปีก็ยังไม่เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นอีก ดังนั้นจึงมีผู้คนเพียงไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่มีการเตรียมตัวและก็เตรียมความพร้อมเอาไว้สู้ศึกมหาภัยพิบัติ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นั่นเอง แต่เมื่อในตอนนี้ได้เกิดเหตุการณ์โรคระบาดหรือว่าหวัดโควิดเกิดขึ้นกับโลกมนุษย์ของเรานี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดคิด คาดไม่ถึง และก็คิดว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่อาจจะเกิดขึ้นได้กับโลกมนุษย์ของเรา แต่ว่าหวัดโควิดหรือว่าโรคระบาดก็ได้เกิดขึ้นจริงๆ จนทำให้มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก เมื่อก่อนตอนแรกๆที่เกิดโรคระบาดเกิดขึ้น ผู้คนต่างหวาดกลัว แม้แต่คนในหมู่บ้านเดียวกันติดหวัดโควิดหรือว่าโรคระบาด ก็อาจทำให้คนนั้นไม่สามารถเข้าหมู่บ้านของตัวเองได้ สร้างความหวาดกลัวไปทั่วโลกจนถึงขณะนี้ จะเห็นได้ว่าเหตุการณ์อะไรก็ตาม หรือว่าเรื่องใดก็ตาม ที่เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้ และได้เกิดขึ้นจริง จะสร้างความหวาดกลัว และก็สร้างความน่าสะพรึงไปทั่วโลก ดังเช่น โรคระบาดโควิด ที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงนี้ จากเรื่องราวต่างๆที่เล่ามาเมื่อสักครู่นี้ก็จะพบนะครับว่าถ้าหากมีเหตุการณ์ที่เราคาดว่าไม่อาจเป็นไปได้และในวันใดวันหนึ่งเหตุการณ์นั้นได้เกิดขึ้นจริงก็จะทำให้เรานั้นขาดสติทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะป้องกันตัวเองได้เพราะไม่เคยเตรียมความพร้อมเหล่านี้มาเมื่อใดที่เหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นความแตกตื่นโกลาหลก็จะเกิดขึ้นจนถึงขนาดคิดไปเองว่าเป็นวันสิ้นโลกโลกนี้จะแตกโลกนี้จะสลายตัวไปเมื่อคิดแบบนี้ความขาดสติยั้งคิดต่างๆก็จะตามมาก็จะเป็นเหมือนดังที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกเอาไว้นะครับว่าคนอ้วนๆจะโดนกินก่อนและเมื่อวันนั้นได้มาถึงผู้คนโดยส่วนใหญ่ก็คิดว่านั่นคือวันสิ้นโลกทั้งที่ความเป็นจริงวันสิ้นโลกนั้นยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่าด้วยความหวาดกลัวและก็ความน่ากลัวที่เกิดขึ้นของสัญญาณเตือน เจ็ดเจ็ดเจ็ด จนทำให้คนเรานั้นขาดสติจนยั้งคิดจนคิดว่านั่นคือวันสิ้นโลกได้เกิดขึ้นแล้ว